สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินเป็นประจำเช่นเคยนะครับ มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี Dog-lotto Ai นะครับ นี่ครับสูตรนี้จะเป็นสูตรหวยยี่กีนะครับแล้วก็เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เอ ไอ ก็จะคำนวณตัวเลขให้นะครับแล้วเราก็สามารถซื้อแทงตามกันได้เลยครับ เปิดสูตรขึ้นมานะครับก็จะมีสองตัวบนนี้นะครับแล้วก็มีสูตรสองตัวล่างครับนี่ครับ ทั้งหมดก็จะมีแปดห้องนะครับ เลือกห้องที่ดีที่สุดนะครับ ห้องที่ดีที่สุดจะเป็นแบบนี้นะครับ ห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เลขแถบสีเขียวนะครับเลขจะมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ ขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับเลขจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับดูจากสถิติตรงนี้ครับสีเขียวคือเข้านะครับเลขหนึ่ง สองคือไม่เข้าครับหากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีครับ เดี๋ยวเราจะมาตามกันห้องนี้นะครับรอบที่สองร้อยยี่สิบสองครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับที่แอดมินเอาสูตรมาเจาะหาเงินอยู่ครับกดเข้าแทงหวยเลยครับ เป็นยี่กี่เฮียหมานะครับตัวนี้ครับกดเข้าไปเลยครับแล้วก็รอบที่สองร้อยยี่สิบนะครับ อ่า ทันไหมครับเพราะว่าผลค่อนข้างที่จะออกเร็วนะครับออกผลทุกๆห้านาทีครับ ให้เลขสูงครับรูดหลังครับอ่านี่ครับ สองตัวบนครับแล้วก็เลขสูงรูดหลังครับ อ่าไปครับ กดรูดครับอ่าไม่ทันนะครับรอบนี้ครับ โอเคครับ ไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราก็รอดูสูตรกันก่อนนะครับ เพราะว่าเว็บนี้นะครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับต้องใช้สูตร เอ ไอ ของเรานะครับ มาเจาะแล้วก็หาเงินกับเว็บนี้ได้เลยครับ ง่ายๆนะครับก็ดูสูตรครับเปิดสูตรขึ้นมาครับแบบนี้ครับแล้วก็ ซื้อตามกันได้เลยนะครับนี่ครับ เปิดสูตรขึ้นมาครับสูตรก็ให้รอบที่สองร้อยยี่สิบนะครับนี่ครับ ก็แอดมินก็ซื้อไม่ทันนะครับเพราะว่าออกผลค่อนข้างที่จะเร็วครับ สูตรให้เลขสูงครับรูดหลังครับแบบนี้ครับรูดหลังครับ เลขสูงรูดหลังคือตัวเลขนี่นะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับตัวเลขทั้งหมดนะครับเลขสูงรูดหลังครับ เดี๋ยวเรามารอออกผลอีกหนึ่งนาทีนะครับรอบนี้ก็แทงไม่ทันนะครับเปิดสูตรขึ้นมาครับเห็นสถิติแบบนี้ครับ สีเขียวคือเข้านะครับเลขหนึ่งเลขสองคือไม่เข้าครับหากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีนะครับ เห็นสถิติแบบนี้ก็น่าเล่นครับห้องสำหรับห้องแบบนี้นะครับ ส่วนห้องนี้นะครับก็ถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินนะครับระหว่างที่รอผลแล้วก็รอรอบนะครับ หากขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ เลขจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับหากผิดสามารถแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับหนึ่ง สอง สามครับแบบนี้ครับก็เข้านะครับแล้วก็มีสลับมาบ้างครับนี่ครับ ก็สามารถเข้าแทงได้นะครับสำหรับห้องนี้ครับหากใครต้องการเล่นห้องแบบนี้นะครับห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับแทงทบก็คือการเพิ่มจำนวนเงินนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อ่ะนี่ครับเข้าแล้วครับนี่ครับสถิติเข้ามาแล้วครับรอบที่สองร้อยยี่สิบนะครับนี่ครับสถิติเข้ามาแล้วครับ อ่านี่ครับสองรอบติดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาตามกันรอบนี้นะครับรอบที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับเมื่อสักครู่ก็ซื้อแทงตามไม่ทันนะครับ สำหรับสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai ของเรานะครับ เลือกดูสองตัวล่างนะครับอ่าสูตรก็รอรอประมวลผลนะครับให้ เอ ไอ คำนวณแล้วก็วิเคราะห์ก่อนนะครับ ถ้าห้องไหนขึ้นรอก็รอก่อนนะครับ สำหรับห้องที่เป็นห้องที่เป็นสีขาวแล้วก็สีเทาๆแบบนี้นะครับไม่น่าเล่นนะครับเพราะว่าสูตรจะเกินแล้วครับสูตรจะผิดเกินสี่รอบนะครับ อ่านี่ครับ เราก็มาตามห้องนี้ครับอ่ามาตามนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับเพราะว่าออกผลค่อนข้างที่จะเร็วครับ รอบที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับมาเลยครับสองตัวบนครับนี่ครับ สูตรให้สองตัวบนนะครับดูจากตรงนี้ได้นะครับถ้าเล่นผ่านมือถือนะครับหน้าจอมือถือครับสองตัวบนนะครับรอบที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับ สูตรให้เลขต่ำรูดหลังนะครับมาที่หน้าเว็บครับอ่ามาครับเอาสูตรมาเจาะหาเงินกับเว็บนี้เลยนะครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้เลยครับนี่ครับ อ่า ไปเลยครับไปที่ยี่กี่เฮียหมาตัวนี้นะครับต้อง มีผล ให้แทงตามนะครับสองร้อยหกสิบสี่รอบครับเข้าไปครับ ตอนนี้เราก็ตามรอบที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับกดเลยครับ มาที่สองตัวบนครับสองตัวบนนะครับจ่ายทันทีครับสองตัวบนล่างครับจ่ายทันทีเก้าสิบสองบาทครับ อ่ะมาครับ อ่ะเมื่อสักครู่กดแอดมินกดค้างไว้นะครับขออนุญาตลบก่อนนะครับสักครู่ครับ อ่ะโอเคครับมาใหม่ครับสองตัวบนครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับ ตัวสูตรให้เลขต่ำรูดหลังครับอ่ะเลขต่ำรูดหลังนะครับสองตัวบนครับ เลขต่ำรูดหลังครับนี่ครับมาที่รูดหลังนะครับแล้วก็เลขต่ำครับกดเลยครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ กดแล้วก็จะรูดขึ้นมาทันทีนะครับแบบนี้ครับอ่าไม่ต้องจิ้มทีละตัวนะครับไปครับ ใส่ราคานะครับแล้วก็กดยืนยันส่งโพยได้เลยครับอ่าเรียบร้อยครับ น่าจะทันครับรอบนี้ อ่าสักครู่นะครับ อ่าขึ้นยังครับ อ่าโอเคครับนี่ครับ ก็เน็ตค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับสักครู่ครับอ่าเรียบร้อยครับแทงเสร็จเรียบร้อยครับก็ยี่กี่ทั้งหมดมีสองร้อยหกสิบสี่รอบครับให้แทงตามแล้วหาเงินง่ายๆกันเลยครับ แอดมินก็ตามรอบที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดแบบนี้ครับนะ กลับมาที่ตัวสูตรนะครับอ่ามาครับ รอบนี้ครับรอบนี้ต้องเข้าครับสามรอบติดครับต้องเข้าแล้วครับนี่ครับดูสถิติตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับสีเขียวคือเข้านะครับเลขหนึ่ง สองคือไม่เข้าครับ หากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีครับ วิธีสังเกตเลือกสูตรแล้วก็แทงห้องนะครับตามห้องนะครับ นี่ครับให้ดูแถบสีเขียวแบบนี้ครับแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับขึ้นพร้อมกันก็สามารถแทงตามได้เลยครับห้องนี้น่าเล่นนะครับ ส่วนห้องที่มีเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับสามารถเข้าแทงได้ครับแต่ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ นี่ครับเลขจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับสำหรับห้องแบบนี้ครับ ระหว่างที่รอผลนะครับก็ดู ตารางผลก่อนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสองตัวบนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูครับย้อนหลังครับเลขท้ายสองตัวบนครับว่าออกอะไรบ้างครับทั้งหมดสิบห้ารอบนะครับนี่ครับออกอะไรบ้างครับ ล่าสุดก็ออกแปดห้าแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครับนี่ครับเดี๋ยวรอออกผลอีกหนึ่งนาทีครับเลขค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับ ครับ นี่ครับเดี๋ยวรอออกผลอีกหนึ่งนาทีนะครับอ่ามาครับมาครับ รอบนี้ต้องเข้าแล้วนะครับรอบนี้ต้องเข้าแล้วนะครับ นี่ครับ สามรอบติดหรือเปล่าครับรอบนี้ครับสูตรนะครับ ขึ้นแถบสีแบบนี้ครับ มาลุ้นครับอีกหนึ่งนาทีอ่าโอเคครับนี่ครับเสียงเครดิตเข้าแล้วครับ ถูกหวยแล้วครับนี่ครับหาเงินง่ายๆกับสูตรหวยยี่กี่ครับแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวรอสถิติเข้านะครับ หลังจากออกผลเสร็จก็รอประมวลผลสักครู่ครับ ในรอบถัดไปครับ ถูกหวยแล้วครับรอบที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับนี่ครับเดี๋ยวรอสถิติปรับนะครับ อ่าโอเคครับมาเรียงครับ นี่ครับ อ่าโอเคครับนี่ครับเราถูกสองตัวท้ายครับ สองตัวบนนะครับ นี่ครับห้าสี่ครับอ่านี่ครับสถิติเข้าแล้วครับสีเขียวครับแบบนี้ครับเสียงเครดิตปรับแล้วนะครับก็เข้าแล้วนะครับ มาดูที่หน้าเว็บนะครับอ่าโอเคครับ มาดูที่หน้าเว็บนะครับเสียงเครดิตปรับเงินเข้าแล้วนะครับอ่า มาเปิดดูกันครับ นี่ครับมาที่โพยหวยครับนี่ครับถูกหวยแล้วครับรอบที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับนี่ครับเรียบร้อยครับ จ่ายมาแล้วครับนี่ครับสีเขียวยาวๆเลยครับนี่ครับแบบนี้ครับ จ่ายเงินทันทีนะครับอ่า นี่ครับถูกหวยง่ายๆครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับ นี่ครับ รอบต่อไปก็รอบสองร้อยยี่สิบสองนะครับสามารถแทงตามแล้วก็ ซื้อตามกันได้เลยครับซื้อตามสูตรนะครับนี่ครับ ก็หาเงินง่ายๆครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai ครับสถิติเขียวๆยาวๆแบบนี้ครับถูกหวยกัน ยาวๆหลายๆรอบแบบนี้นะครับ ด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับก็หากใครสนใจสูตรก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @doglottoai นะครับตัวนี้ครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับแอดมินคอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้ก็หาเงินที่บ้านเลยครับเปิดสูตรขึ้นมาแล้วก็กดซื้อตามรูดตามได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับรวยๆนะครับด้วยสูตรหวยยี่กี Dog-lotto Ai แบบนี้นะครับ ก็ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับแอดมินคอยให้คำแนะนำ สอนสูตรกันอยู่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆครับด้วยสูตรหวยยี่กี Dog-lotto Ai ครับสวัสดีครับ